ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองขวาง ในการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านหนองขวาง ตั้งอยู่เลขที่ 190 หมู่ที่ 8 ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 69 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน บริหารงานโดย นางสาวนิรดา นิรชานันท์ โดยมีรูปแบบการบริหาร BNK Model ขับเคลื่อนโดยใช้วงจรบริหารคุณภาพ PDCA ซึ่ง B มาจากคำว่า Base คือข้อมูลพื้นฐาน โดยทางโรงเรียนได้นำระบบพัฒนาคุณภาพการศึกษา หรือ QInfo มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน ใช้กระบวนการ SWOT การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง เพื่อนำข้อมูลมาเป็นบริบทในการบริหารงาน และการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน N มาจากคำว่า Network คือการสร้างเครือข่ายทางการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน K มาจากคำว่า Knowledge Management คือการพัฒนาการจัดการองค์ความรู้ โดยการประชุมชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ PLC ซึ่งทางโรงเรียนได้มีกิจกรรม PLC สัปดาห์ละ 2 วัน รวมถึงการอบรมพัฒนาทั้งออนไลน์ ออนไซต์ในด้านต่างๆ ซึ่งทิศทางในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองขวาง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า ภายในปี 2569 โรงเรียนบ้านหนองขวางจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม มารยาทงาม รักถิ่นฐานสืบสานภูมิปัญญา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนวิสัยทัศน์ดังกล่าว ในด้านการศึกษาตามคุณภาพมาตรฐาน ได้เน้นในรายวิชาภาษาไทย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อต่อยอดความรู้ในรายวิชาต่างๆ โดยพัฒนาการใช้รูปแบบ 5 ส สยบอ่านเขียน ประกอบไปด้วย ส ที่ 1 สมองเป็นฐานการเรียนรู้ ส ที่ 2 สี่ขั้นตอนพากเพียรเรียนรู้ ส ที่ 3 ส่วนร่วมผู้ปกครองทางบ้าน ส ที่ 4 สัมพันธ์ประสานศึกษา และ ส ที่ 5 สำเร็จล้ำค่าผลสัมฤทธิ์ จากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาทิ ด้านการอ่านออกเสียง ร้อยละ 91.11 ด้านการอ่านรู้เรื่อง ร้อยละ 91.33 รวม 2 ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 91.22 อยู่ในระดับดีมาก ด้านส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมมารยาทงาม มีกิจกรรมในโครงการโรงเรียนแห่งความดี เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีอัตลักษณ์สามอ่อน ได้แก่อ่อนน้อม อ่อนหวาน และอ่อนโยน พบว่าผู้เรียนมีคุณธรรม พูดจาไพเราะ มีพฤติกรรมที่มีความอ่อนน้อมอ่อนหวาน และอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น ด้านส่งเสริมให้ผู้เรียนรักถิ่นฐาน สืบสานภูมิปัญญา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมในหลักสูตรรักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด และหลักสูตรพื้นที่นำร่องนวัตกรรม พบว่าผู้เรียนรู้จักท้องถิ่นของตนเองมากยิ่งขึ้น สามารถต่อยอดผลผลิตในท้องถิ่น เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านหนองขวาง ถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนา ก้าวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง โรงเรียนบ้านหนองขวาง เรียนดี มีความสุข สวัสดีค่ะ